สวัสดีครับ ผมมีตังฟาร์มหนูนาลำพูนครับวันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ครับ บ่อขุนทำยังไงครับ ให้โตเร็วครับ นี่บ่อขุนด้านล่างครับที่ผมใช้กันครับ จะเป็นบ่อคู่นะครับ ตอนแรกเป็นบ่อเดียวครับ สังเกตว่าเขา เขากัดครับ กัดบ่อแล้วก็ไปทะลุกันครับ รู้สึกว่าการเจริญเติบโตของเขาดีมากครับ นี่เป็นหนูเดือนครับ เป็นบ่อคู่นะครับ ทะลุหากันครับ นี่ ยิ่งเราใส่น้อยครับ ยิ่งโตเร็วครับ ใส่ห้าหกตัวยิ่งโตยิ่งโตเร็วครับ แต่ถ้าใส่เยอะอาหารต้องถึงครับ นี่ครับ ใส่ ห้าตัวครับ ห้าตัวครับเนี่ยได้ไซส์แล้วครับ แป๊บเดียวครับ ได้ไซส์แล้วครับหก หกเจ็ดขีดมีแน่นอนครับ นี่ ยิ่งเราใส่น้อยครับ ยิ่งโตเร็วครับ เป็นบ่อคู่ครับ บ่อคู่ แต่ผมจะปิดน้ำ นี่ครับ ด้านหลัง ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ครับ คือผมจะเปิด เปิดวาล์วฝั่งนี้ไว้ครับ ให้น้ำ ให้น้ำอีกบ่อนี้ครับ บ่อที่มีอาหารนะครับ แล้วก็ ให้ไปนอนที่บ่อนี้ครับ บ่อนี้จะแห้ง แล้วก็เจาะรูตรงนี้ครับ ระบายอากาศครับ ทั้ง ทั้งสองบ่อเลยนะครับ ถ้าเราใส่ไม่เยอะครับ หนูจะโตเร็วครับ เราก็เอาไปปรับใช้เอาครับ นี่แล้วผมจะให้น้ำฝั่งนี้ครับ เราก็จะปิดฝั่งอีกฝั่งหนึ่งไว้ครับ เดี๋ยวมาดูบ่อหนูเดือน บ่อเขาจะสะอาดครับ นี่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นบ่อที่เขานอนครับ จะสะอาดมากครับ บ่อนี้น่าจะใส่สัก สิบครับ สิบ สิบเอ็ดตัวโดยประมาณครับ นี่ครับ เขาจะมีที่วิ่งหน่อยครับ จุกที่ผมใช้ก็จะเป็นจุกหมูครับ เขาก็แตะเฉยๆครับ น้ำก็ไหลออกครับ แล้วมาดูบ่ออีก แบบหนึ่งครับ แบบนี้ก็โตเร็วเหมือนกันครับ แต่ว่า ใช้พื้นที่เท่าๆกันครับ จะเป็นบ่อแบบนี้ครับ แต่ความกว้างน่าจะเท่ากับสองบ่อนะครับ แบบนี้ก็โตเร็วครับ นี่ เขาจะมีที่ระบายอากาศเยอะครับ เราก็เปิดขึ้นครับ นี่บ่อนี้ก็ใส่ เกือบยี่สิบเหมือนกันครับ แต่พวกนี้เพิ่งแยกมาครับ ถ้าบ่อแบบนี้ก็โตเร็วครับ แต่เป็นบ่อกว้างครับ กว้างเมตรหนึ่งยาวสองเมตร แต่ข้อเสียของเขาคือตัวนี้ต้องได้ลงไปจับครับเวลาจับงู แต่ไอ้บ่อคู่ฝั่งนู้น ไม่ได้ลงไปครับ ใช้ครีมหนีบเลยครับ แล้วบ่อนี้ทำเป็น ชุดแรกครับ ก็เหมือนว่าเราตัดครึ่งบ่อครับ แต่หมุนอีกลายหมุนหมุนอีกอีกด้านหนึ่งแค่นั้นครับ นี่มาดูบ่อนี้ครับ บ่อนี้ขุนไว้ ใต้สักพักแล้วครับ นี่ครับ การเจริญเติบโตของเขาครับ นะครับที่ง่ายๆก็ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเราใส่บ่อกลมครับ บ่อกลมเดี๋ยวผมพาไปดูบ่อกลม บ่อกลมเราก็ต้อง ใส่หนูไม่เยอะครับ ใส่ไม่เกินสักเจ็ดตัวครับกำลังดีครับ ถ้าห้าตัวได้จะดีมากครับ นี่ครับหกตัว หนูจะไม่แย่งอาหารกันครับ แต่ถ้าเป็นบ่อใหญ่อาหารต้อง ปล่อยไว้นะครับ เต็มที่ ดูตัวนี้ครับ ขุนไว้แค่สองตัวเท่านั้นครับ ถ้าใส่ไว้ไม่เยอะครับ นี่ครับมีแปดเก้าขีดนะครับ แปดขีด นะครับถ้าห้าตัวมันจะเท่ากันนะนี่เพิ่งเพิ่งเอามาขุนครับ ถ้าใส่บ่อละห้าตัวได้จะดีมากครับ นี่หนูเขาจะเท่ากันหมดครับ ถ้าบ่อแปดสิบครับ ใส่บ่อละห้าตัวพอครับ ถ้าเรามีพื้นที่พอ แต่ถ้าผมแนะนำครับจะเป็นบ่อคู่จะดีมากครับ หนูเขาจะมีพื้นที่ครับ บ่อคู่เหมือนบ่อพวกนี้ครับ การเจริญเจริญเติบโตของเขาก็ ดีครับ รอบ ก็จะได้จับเร็วขึ้นครับ ประมาณ สองอาทิตย์ได้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับ กด กดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้การ ในการทำคลิปใหม่ๆครับ ขอบคุณครับ